同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน欢迎你们来参加快乐学汉语ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่การเรียนการสอนวิชาภาษาจีน สนุกหรรษากับกาเหล่าชื่อค่ะ今天我们来学习我吃芒果วันนี้พวกเราจะมาเรียนเรื่องฉันกินมะม่วงค่ะ接下来我们来看ต่อไปเรามาดูรูปประโยคการบอกการกินผลไม้ค่ะ เราไปดูกันค่ะว่ามีโครงสร้างยังไงบ้าง จะมี主语ตามด้วย吃ต่อไปจะเป็น水果主语แปลว่าประธานค่ะ ประธานของประโยคนั่นเองนะคะ ประธานของประโยคคือคำว่าอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ฉัน เธอ คุณพ่อ คุณแม่ เขา และอื่นๆค่ะ ต่อไปคำว่าชื่อ ชื่อคำนี้แปลว่ากินค่ะ水果แปลว่าผลไม้ เราไปดูรูปประโยคตัวอย่างที่เราชื่อยกตัวอย่างให้ฟังกันเลยนะคะ ถ้าเราจะบอกว่า ฉันกินมะม่วง ในภาษาจีนจะอ่านออกเสียงว่ายังไง เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องตามหาประธานของประโยคกันก่อนเลยนะคะ ประธานของประโยคฉันกินมะม่วง ก็คือคำว่าฉันนั่นเองค่ะ ฉันในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า我我ต่อไปค่ะเรามีประธานของประโยคแล้ว ต่อไปจะตามด้วยคำว่าชื่อที่แปลว่ากิน สุดท้ายคือส่วนของผลไม้ใช่ไหมคะ ประโยคนี้ผลไม้ก็คือมะม่วง มะม่วงในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่าหมางกัว ถ้าเราจะบอกว่าฉันกินมะม่วง ในภาษาจีนจะอ่านออกเสียงว่า我吃芒果接下来我们来看例如ต่อไปเรามาดูประโยคตัวอย่างที่เราช่วยยกตัวอย่างให้ฟังกันเลยนะคะ คำศัพท์คำแรก คำว่ากล้วยค่ะ跟老师读อ่านตาม老师นะคะเซียงเจียว กล้วย เซียงเจียว กล้วย ถ้าเราจะบอกว่าฉันกินกล้วย ในภาษาจีนจะอ่านออกเสียงว่ายังไง เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นรูปแบบประโยคนะคะ ก็จะมีประธานตามด้วยชื่อตามด้วย水果ประธานของประโยคนี้คือคำว่าอะไรคะเด็กๆ คือคำว่าฉันใช่ไหมคะ ฉันในภาษาจีน อ่านออกเสียงว่ายังไงเอ่ย เราเรียนไปแล้วเมื่อกี้ อ่านออกเสียงว่า我นั่นเองค่ะ ต่อไปตามด้วยคำว่า吃ที่แปลว่ากิน ต่อไปค่ะ ผลไม้ของประโยคนี้ก็คือคำว่าอะไรคะ คือคำว่ากล้วยใช่ไหมคะ กล้วยเรารู้แล้วว่าคือคำว่าอะไร คือคำว่าเซียงเจียวนั่นเองค่ะ แล้วก็ลากคำศัพท์จากข้างบนนี้ลงมาเขียนได้เลย ถ้าเราจะบอกว่าฉันกินกล้วย ในภาษาจีนจะต้องอ่านออกเสียงว่า我吃香蕉我吃香蕉ฉันกินกล้วยค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่า ทุเรียนค่ะก็老师读อ่านตาม老师นะคะ หลิวเหลียน ทุเรียน หลิวเหลียน ทุเรียน ประโยคตัวอย่างก็คือ ฉันกินทุเรียนค่ะ ก่อนอื่นเราหาประธานของประโยคเลยนะคะ ประธานของประโยคนี้คือคำว่าอะไรคะเด็กๆ คือคำว่าฉัน ฉันในที่นี้ในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่ายังไงนะจำได้ไหมเอ่ย อ่านออกเสียงว่า我我ต่อไปค่ะ ตามด้วยคำว่ากิน กินในภาษาจีนคือคำว่า吃吃ต่อไปค่ะ ผลไม้ในประโยคนี้คืออะไรคะเด็กๆ คือทุเรียนใช่ไหม ทุเรียนเรารู้แล้วว่าทุเรียนในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่าหลิวเหลียนนั่นเองค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าฉันกินทุเรียนในภาษาจีนจะต้องอ่านออกเสียงว่า我吃榴莲ฉันกินทุเรียน我吃榴莲ฉันกินทุเรียน ต่อไปค่ะ คำว่า菠萝สับปะรดก็老师读อ่านตาม老师นะคะ菠萝สับปะรด菠萝สับปะรด ประโยคที่ว่าฉันกินสับปะรดในภาษาจีน จะอ่านออกเสียงว่ายังไงเราไปดูกันค่ะ ประธานของประโยคนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ คือคำว่า我ที่แปลว่าฉัน มีประธานแล้วต่อไปตามด้วยคำว่า吃ที่แปลว่ากิน ต่อไปเป็นส่วนของผลไม้ ผลไม้ในประโยคนี้คือคำว่าสับปะรด สับปะรดเรารู้แล้วว่าอ่านออกเสียงว่าปัวหลัว ดังนั้นประโยคที่ว่าฉันกินสับปะรดในภาษาจีนจะต้องอ่านออกเสียงว่า我吃菠萝ต่อไปคำว่ามู่กวามะละกอก็老师读อ่านตาม老师นะคะมู่กวามะละกอมู่กวามะละกอ ถ้าเราจะบอกว่าฉันกินมะละกอในภาษาจีน จะต้องอ่านออกเสียงว่ายังไงคะ ก่อนอื่นเราต้องหาอะไรก่อนคะเด็กๆ หาประธานของประโยคนี้ ประธานของประโยคนี้คือ ฉัน ฉันในภาษาจีน คือคำว่า我นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราได้ประธานแล้ว ส่วนต่อไปคือคำว่า吃ที่แปลว่ากิน ต่อไปส่วนของผลไม้ ผลไม้ในประโยคนี้คือคำว่ามะละกอ เรารู้แล้วว่ามะละกอในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่ามู่กวา ดังนั้นเราจึงดึงคำศัพท์ตรงนี้ลงมาเขียนต่อท้ายได้เลยค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าฉันกินมะละกอในภาษาจีนจะต้องอ่านออกเสียงว่า我吃木瓜ฉันกินมะละกอ我吃木瓜ฉันกินมะละกอ เด็กๆเข้าใจวิธีการแต่งประโยค รูปประโยคการบอกการกินผลไม้แล้วใช่ไหมคะ เราเชื่อหวังว่าเด็กๆจะกลับไปทบทวนในการแต่งประโยคการบอกว่าเราอะกินผลไม้อะไร สมมุติว่าเราจะบอกว่าฉันกินมะละกอ เราก็จะสามารถพูดได้แล้วว่า我吃木瓜ในภาษาจีนได้แล้วนั่นเองค่ะ今天我们学到这里了，同学们再见。